ครับสืบเนื่องจากวัดสวนเทศนะครับ โดยมหาวรพลได้จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติครั้งที่2ขึ้น ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำโดยสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็ได้มองเล็งเห็นใน ความสำคัญในตรงนี้ก็เลยได้ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดยการของงบประมาณจากส่วนกลางมาจำนวน 20,000 แล้วก็สมทบกับพนักงานการไฟฟ้าและสมาชิก ก็วันนี้ได้มาร่วม ทำบุญแล้วก็ ร่วมบวชเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ได้ยอดเงินมาในส่วนของพนักงานและสหภาพที่สนับสนุนมาก็จำนวน 74,468 บาท ซึ่งผลบุญครั้งนี้ก็ขอให้ พี่ๆผู้บัญชาเพื่อนๆน้องๆที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้ก็ขอให้ได้รับผลบุญกันทั่วหน้า และขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพสมาชิกที่ได้มาร่วมประมาณ 20 กว่าท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ประสบแต่ความโชคดีมีความสุขตลอดปี 2518 และในโอกาสนี้ ในนามของสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ กวท 3 ก็ขอ เฉลิมพระเกียรติขอปฏิบัติตนขอภาวนาตัวว่าเราสมาชิกสหภาพจะปฏิบัติตัวเป็นคนดี เพื่อถวายเป็นพระกุศลในครั้งนี้ด้วยขอบคุณมากครับ
จำได้ไหม ตายายยังจำได้ไหม ปู่ย่าจำได้ใช่ไหม สอนหนูอยู่แทบทุกปี สอนให้เด็กต้องรักกัน มีคำขวัญให้สามัคคี ให้ทำดี ให้อดออมภาคเพียร จำได้ไหม ป้าลุงยังจำได้ไหม น้าอาจำได้ใช่ไหม สอนหนูเรื่องประเพณี สอนให้อย่าทะเลาะกัน ให้แบ่งปันในยามที่มี ให้คิดดี ให้อภัยเมตตา ขอให้เด็กอย่างเราทุกคน มองเห็น ว่าบ้านเราเมืองเรานั้นเป็นเช่นคำสอนมา เห็นผู้ใหญ่ไม่ทะเลาะกัน คิดต่างกันนั้นธรรมดา เปิดใจรักเปิดใจรู้ พวกหนูอยากเห็น อยากจะเห็นน้าอามาเดินด้วยกัน ลุงป้ามาจับมือกัน บ้านเมืองคงไปได้ดี ถึงแตกต่างกันเท่าไร แต่หัวใจยังสามัคคี วันพรุ่งนี้ พวกหนูจะก้าวเดินตาม
ขอบคุณครับ